เพื่อนที่ใช้มือถือซัมซุงเคยเจอการแจ้งเตือนแบบนี้ไหมครับ นี่ครับการแจ้งเตือนข้อมูลขึ้นมาว่าใช้ไปกี่กิกกี่กิกเนี่ยขึ้นมาตลอดเลย มาดูวิธีปิดกันครับ มันเป็นการแจ้งเตือนว่าเราใช้เน็ตมือถือไปเท่าไหร่แล้วครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะใช้โปรโมชั่นมือถือที่เป็นเน็ต unlimit หรือว่าเป็นเน็ตที่ไม่จำกัดอยู่แล้วครับ เวลามันมีแจ้งเตือนขึ้นมาก็รำคาญนิดนึงครับ มาดูวิธีปิดครับ ให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วมาเลือกที่การเชื่อมต่อครับ อันนี้กดเข้าไปแล้วเลื่อนลงมานิดนึงครับ จะเจอคำสั่งว่าการใช้ข้อมูลครับ อันนี้เราก็กดเข้าไป ที่หน้านี้เลื่อนมาเลือกเครือข่ายของเราครับ ที่ใช้ข้อมูลมือถือครับ ของผมเป็นเจ้านี้นะครับ เลือกการใช้ข้อมูลมือถือครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วมากดฟันเฟืองตรงนี้ ปุ๊บจะเจอคำสั่งตั้งค่าการเตือนข้อมูลครับ ตรงนี้จะเปิดอยู่ให้เรากดปิดไปเลยตั้งค่าเท่านี้เลยครับ ต่อจากนี้ก็จะไม่มีข้อความการแจ้งเตือนการใช้ข้อมูลเน็ตมือถือมารบกวนเราครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้เน็ตมือถือแบบ unlimit หรือไม่จำกัดนะครับ ส่วนคนที่ใช้จำกัดเนี่ยก็เลือกดูครับ บางทีอาจจะตั้งค่าแบบนี้แล้วมีประโยชน์มากกว่ามีคนมาคอยช่วยเตือนเราด้วยอ่ะลองใช้งานกันดูครับ ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้กดถูกใจกดติดตามเจอกันครับ